สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับยูกะตะ bel นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ผมอยากจะดราม่าเรื่องหนึ่งไม่เรียกว่าดราม่าได้เปล่าไม่รู้นะ เกี่ยวกับการทำ YouTube สำหรับ Youtuber มือใหม่นะครับ Youtuber มือใหม่อะเขาอาจจะพวกเก่งแนว เอฟ พี เอส Battle Royale หรืออะไรเกี่ยวกับปืนนะครับ เก่งแบบผมอะคือใช่ป่ะ อย่างเงี้ยเราทำคลิปเกี่ยวกับพวกเนี้ยมันดันไม่มีคนอยากดูไม่มีคนชอบ ถูกไหม แล้วตอนเราไปเปิดช่องใน YouTube ว่าอยากทำคลิปอะไรดีใน YouTube เขาบอกว่าคุณคิดอะไรคุณทำมันลงไปซะ แล้วมันก็สวนกับคำถามของผมว่า ทำไปเพื่ออะไรถ้าคนดูเขาไม่ชอบอะ เราจะทำมันไปเพื่ออะไรถ้าคนดูเขาไม่ชอบ นะครับ background ผมขอเป็นเกมเอฟเฟกต์นะ จะเล่นไปพูดไปด้วย ผมก็อยากจะดราม่าเรื่องนี้มานานละ รอบแรกก็ดราม่าในโทรศัพท์มาแล้วแต่ลืมเปิดไมค์ก็จบจบ นะครับ ก็อยากทำ YouTube เขาบอกว่าอยากให้ทำทำอะไรทำไปเลยผม แล้วกูทำไปเนี่ยมันมีคนชอบไหม ไม่มี มันไม่มีคนชอบ กูอยากทำเกม เอฟ พี เอส แต่ไม่มีคนชอบเกม เอฟ พี เอส เขาอยากดูคนพูดกัน อยากดูจีบสาว อยากดูตลกตลก อะไรที่แม่งเกี่ยวกับชีวิตประจำวันไม่เกี่ยวกับพวกเกม ใช่ไหม แล้วผมมีคำถามอยู่อย่างไม่กี่คำถามหรอกก็คือ สำหรับพวกคุณอ่ะ คุณรู้จักคนที่ชื่อว่าชาวไหมครับผม ชาวครับ เป็นเกมเมอร์คนหนึ่ง แล้วทำไมเขาถึงมีคนดูได้โดยการเล่นเกม ข้อแรกครับผม เขามี map เปิดตัวของเขา เกม map เปิดตัวของเขาคือเกม Rainbow Six อ่ะไม่ใช่ Rainbow Six นี่ Counter Strike Offensive นะครับ เป็นเกมที่เขารู้มาตั้งแต่เด็ก รอบแรกตอนที่เขาเป็นสตรีมเมอร์ครั้งแรก มีคนดูคลิปเขาไหม ไม่มีครับผม ไม่มีเลย เขาสตรีมเมอร์ไม่มีใครดูเขาเขาดู stream เลย มีนะมีคนหนึ่ง มีแต่ตัวเขาเองนะที่ดู จนมี map เปิดตัวของเขามา จนมี map เปิดตัวครับผม จนมี map เปิดตัว คนอื่นเขา ก็เลย ดู ชาวตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเกมเมอร์ แล้วกับพวกเราที่ไม่ใช่เกมเมอร์ ไม่มี map เปิดตัว ไม่มีโอกาส ว่าเขามีโอกาสเขาคว้า เขาคว้ามันไว้ แต่สำหรับพวกผมที่ไม่มีโอกาส สำหรับพวกคนที่ทุกเราไม่มีโอกาสอะ เราจะไปหา map เปิดตัวจากไหนอะ ไม่มีอะ เราไม่มีอะไรเลย เราไม่มีอะไรเลย นะครับ อย่าคิดว่าอยากทำอะไรก็ทำ อย่าคิด เอาเป็นว่า ถ้าทำคลิปเกี่ยวกับเกมแล้วดันไม่มีคนชอบ ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรที่มันตลกตลกเฮฮาเฮฮา นะครับ อะไรก็ได้ที่แม่งตลกตลกเฮฮาเฮฮา กูจะพูดซ้ำไหมวะเนี่ย ใช่ไหม อะไรก็ได้ตลก ใครๆเขาชอบอะไรที่แม่งตลกกัน สนุก เพลิดเพลิน หรือไม่ก็ลองแบบคล้ายๆพวก อ่า มังงะหรืออนิเมะครับ สำหรับพวกที่ว่ามีพลัง ที่มีพลังระดับนักปราชญ์แต่ดันต้องมา เออ เป็นพวกที่มีพลังระดับนักปราชญ์แต่ ไม่อยากเปิดเผยตัว แล้วมันถึงเวลาจริงๆที่ต้องเปิดเผยตัวก็เปิดเผยอะไรเงี้ยครับ ก็อย่างกับว่าเรา beatbox ไม่เป็น เรา beatbox เป็นแล้วเราแกล้งบอกไม่เป็น แล้วสักพักเราก็เปิดแล้วเราก็หายไปเลย มันก็สนุกไหม มันก็จะได้คอนเทนต์ทำ YouTube แล้วสนุกสนุก แต่การทำ YouTube อ่ะ มันจะมีอยู่สองแบบที่ผมรู้คือ การข้อหนึ่ง การที่เราไม่ทำ YouTube อ่ะ นั่นแหละคือตัวเราจริงๆ ข้อสอง การทำ YouTube เราไม่ใช่ตัวเราจริงๆ มาเป็นคนพูด แต่เราใช้คนหนึ่งมาเป็นคนพูด และคนคนนั้นอ่ะ เขาเป็นใคร จำเป็นต้องมาอยู่ในชีวิตของเราหรอ เราจำเป็นต้องโกหกอะไรพวกนี้ด้วยหรอ ไม่จำเป็นครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดในการ การเป็น Youtuber นะครับ การเป็นตัวของตัวเอง ถูกไหม ใครๆก็พูดกันเป็นตัวของตัวเอง แต่ถ้าเราเป็นตัวของตัวเองอ่ะ ใครมันจะไปชอบดูอ่ะ เราไม่ใช่เก๋ไก่สไลเดอร์ เราไม่ใช่แซดซีบิง เราไม่ใช่ใครก็ตาม พวกนั้นนะครับ เราไม่ใช่เขา เราเป็นตัวเราเองเหรอ เราเป็นแบบเนี้ย แล้วคนอื่นเขาชอบดูเราที่เป็นแบบนี้เหรอ เขาไม่ชอบ แล้วเราจะทำคลิปเพื่ออะไร ใช่ไหม ถ้ามีคนชอบแล้วเราจะทำทำไม การให้การทำ YouTube เรามีกับเราทำอะไร ผมมีข้อแรกเลย ผมทำเพื่อการหาตังค์จาก YouTube เพื่อตามหนึ่งร้อยคน หนึ่งพัน คน มีการดู สี่หมื่น รายการ สี่หมื่น ชั่วโมงนะ สี่หมื่น ใช่ สี่หมื่น ชั่วโมง แล้วการทำให้มันครบ สี่หมื่น ชั่วโมง มันก็มีกฎไม่กี่ข้อ คือข้อแรกคือการเกรียนโดยการใช้ พวกแฮกเกอร์ ทำยอด sub หรือไม่ก็เอายอดเราไปแลกช่องคนอื่นเขา การแลกช่องมันไม่ work กับ มันไม่ work กับการทำสักเท่าไหร่ อย่าไปแลกช่องนะครับ ถ้าจะทำ YouTube จริงๆ เอาเป็นการ เอ่อ ถ้าทำจริงๆ ควรเป็นไลฟ์ที่เราหามาเองกับมือ นะ ไอยอด sub อะไม่ใช่ปัญหา ถ้ายอด sub ของเราไม่ถึงพัน แล้วก็การทำ YouTube แล้วรายได้ของเรามันต่ำ ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ต้องไปตกใจผม ผมไม่เคยตกใจกับเรื่องยอด sub อยู่แล้ว ถ้าตกใจที่ผมเอาคลิปนี้ลงแล้วมีคนมาดู อันนี้คือตกใจผม มันก็แค่คลิปที่กูอยากจะด่าออกมาในใจอะ แล้วกูอยากให้คนอื่นที่ทำ YouTube เหมือนกูอะเข้าใจเหมือนกันว่าการทำเนี้ยมันมีอะไรดีวะ การที่เราโกหกตัวเองมันมีอะไรดีอะ การเป็นตัวตัวเองมันเป็นไปได้หรอ เราทำไม่ได้ครับการเป็นตัวของตัวเองอะ เราเป็นคนอื่นก็ไม่ได้ เราเป็นตัวเองก็ไม่ได้ เนี่ยฮะ นี่แหละคือทำไมว่า YouTube มันถึง ต่างจาก การ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เอาเป็นว่าเราไปทบทวน เราถามตัวเองว่าหยุดออนแอร์ได้ยัง เรายอมรับหรอที่เราต้องหลอกตัวเองเพื่อการทำคลิป YouTube แบบเนี้ย ลองถามตัวเองว่าหยุดอ่อนแอได้ยัง ถามสามครั้งก็ได้แล้ว หยุดอ่อนแอได้หรือยัง หยุดอ่อนแอได้หรือยัง นะครับ สำหรับ Youtuber นะครับ ที่มี อะไรวะ ยอด sub ยอด sub อันเรียกว่ายอด sub ถึง หนึ่งพัน อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าผู้แข็งแกร่ง แต่เรา คือผู้อ่อนแอที่ยอด sub ต่ำกว่าพัน เราคือผู้อ่อนแอครับ แล้วมันต่างกันยังไงกับผู้อ่อนแอและแข็งแกร่ง ต่างกันนะผม ต่างกันริบลิ่วเลย เราอยากแข็งแกร่ง แล้วก็ใฝ่หาพลังนะครับผม ใฝ่หาพลัง คล้ายๆมนุษย์นะครับ มนุษย์ มีมนุษย์อะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือการก้าวกระโดด
If you want to win.
ใช่ การก้าวกระโดด แต่การก้าวกระโดดนั้นอะ มันก็ต้องมีอะไรที่ควบคู่กันด้วย มนุษย์และปีศาจไง เคยได้ฟังไหมครับ อยากแข็งแกร่ง ต้องเป็นปีศาจ มนุษย์อะ มันก้าวกระโดด นั่นแหละคือสาเหตุ ที่มนุษย์เราก้าวกระโดดได้ เนื่องจากว่าเราเป็นปีศาจ ปีศาจคือปีศาจ เราไม่สามารถหลอกตัวเองได้ ลองถามตัวเองนี้ว่าคุณคืออะไร คุณเป็นมนุษย์เหรอ คุณเป็นคนเหรอ เป็นสิ่งมีชีวิตเหรอ ลองถามตัวเองว่าเราอยู่เพื่ออะไร เป็นคนฉลาดที่สุดในโลก เป็นคนที่เก่งเหรอ เราตายไปอ่ะ มันจะมีใครจดจำ จดจำเราเพื่ออะไร เพื่ออะไร นะครับ อย่าง ในหลวงรัชกาลที่เก้า เราจดจำเขาเพื่ออะไรอ่ะ เขาจากไปแล้วแล้วทำไม เรียนแบบเหรอ อ่า เอาเป็นว่าเราเรียนเพื่ออะไรดีกว่า เพื่อให้เราไม่ได้โง่ เพื่อให้มนุษย์เราต่อยอดได้ไป แต่ถ้าคนฉลาดเขารู้ว่า เราต่อยอดไปแล้วมีอะไรดี เราตายไปก็ไม่มีประโยชน์ต่อโลกนี้แล้วนี่ เหมือนกับว่าอยู่ไปเพื่อมีประโยชน์ ดังนั้นก็ตายไปเพื่ออะไรประโยชน์ อืม อืม ตอนนั้นผมตอบไม่ได้จริงๆอะ แล้วคนมีคำตอบไม่เหมือนกันอะ หรืออาจจะเหมือนกัน การที่คนบางคนมีคำตอบเหมือนกันอะ อันนั้นอันนั้นคือแปลกแล้วผม
Subject down.
หยุดอ่อนแอสินะ เล่นเกมเราเล่นเกมเพื่ออะไร เพื่อเพื่อให้โลกเรารู้เหรอ ที่ผมอยากเล่นเกมเก่งอะผมก็อยากทำผมอยากหาอะไรทำคอนเทนต์ดีๆ ทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเกมเพราะว่าเราเก่งขั้นไหนแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่พอรู้อีกทีว่าทำไปเพื่ออะไรมันก็น่าน่าเบื่อ ครับ เราจะทำอะไร อ้าวคุณชอบอะไร คุณชอบเล่นกีตาร์ คุณเล่นแล้วคุณเบื่อไหม เบื่อ เบื่อทุกคนแหละครับ คุณทำอะไรคือเบื่อหมด เล่นเกมก็เบื่อ ดูหนังก็เบื่อ ดูซีรีส์ก็เบื่อ ดูมังงะก็เบื่อ อ่านมังงะก็เบื่อ หรือเล่นอนิดูอนิเมะก็เบื่อ เบื่อหมดแหละครับ เป็นไปไม่ได้คุณทำอะไรแล้วไม่เบื่อ อันนั้นคือคุณอาจจะไม่ใช่มนุษย์แล้วที่ทำอะไรแล้วไม่เบื่อน่ะ ผมเบื่อไหมที่ว่าพูดอย่างเงี้ย ผมเบื่อผม แต่ผมถึงอยากทำ ผมไม่อยากให้คนอื่นเขารู้หรอกว่าการทำ YouTube เป็นยังไง สิ่งที่ผมอยากบอกแต่ละคนก็คือ เราจะทำอะไรมันก็เหมือนกันหมดแหละครับ เราทำอะไรมันก็เบื่อกันหมดแหละครับ มันไม่มีอะไรดีหรอกครับ การเราทำอ่ะอย่างว่าเราเอาตังค์ให้คนอื่นแจกอ่ะ เพราะว่าช่วงโควิด มันมีอะไรดีอ่ะ ทำไมคนพวกนั้นไม่ยอมตายไปสักทีอะก็รู้ว่าอยู่ไปก็ไม่มีอะไรดี ก็ตายตายไปก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ไหมครับ ก็ตายตายไปเถอะฮะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณไร้ค่า ตายไปเถอะ แล้วไปจุติใหม่ซะ เป็นฮีโร่แล้วได้รับความชื่นชม แต่ถ้าเป็นฮีโร่ไม่ แต่ถ้าเป็นฮีโร่นอกสายตาก็คือการเป็นฮีโร่แล้วคนอื่นเขาไม่ได้มองเรา ใช่ไหมนะ เพราะคลิปนี้ผมพอแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวก็อยากให้ดราม่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่าง ผมไม่สนหรอกครับว่าคนดูจะเท่าไหร่ ฟังผมดีๆนะครับ จะเท่าไหร่ผมไม่สน นี่คือตัวของผม นี่คือตัวผม ตัวผมไม่ใช่คนอื่น หยุดให้ YouTube หยุดให้ความหมายของคำว่า Youtuber หลอกคุณ ถ้าคุณปลอมตัวทำเป็นคนอย่างเงี้ย แล้วท่าแท้ของคุณนะ เพื่ออะไรอ่ะ คุณจะเก็บท่าแท้ของตัวเองเพื่ออะไร เพื่อเป็นมีคนเหรอ น่าเบื่อ เดี๋ยวสักพักอ่ะ มันก็ตื่นขึ้นมา แทนที่เราอ่ะจะปิดมันอ่ะ เราอยู่กับมันดีกว่าไหม อ้าวผมขอจบคลิปแค่นั้นนะ ฝากกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วย แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้ด้วย ทางเฟซทางไลน์ทางอะไร แชร์ไปเถอะฮะ แชร์ไปเลย <laughs> ลาก่อนครับ